ก็กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม eFootball กันอีกเช่นเคย และวันนี้ผมก็จะพาทุกๆคนมา รับชมตัวเกมหลังจากอัปเดตไปเมื่อวานนี้นะครับทุกคน ไปดูกันเลย เอาละครับทุกคน อันดับแรก เราก็ต้องไปเปิดแพ็คกันก่อนเลยสิครับทุกคน ก่อนที่เราจะทำอะไรอย่างอื่น อันดับแรกก็คือเปิดแพ็คเลยครับทุกคน จะเป็นแพ็ค Liverpool นะครับทุกคน คือที่ผมอยากได้เป็นตัวแรกของผมเลยนะครับ ก็คือจะเป็น ฟานไดค์ ฟาเบนโยแล้วก็ โรเบร์ตสันครับทุกคน คือผมอยากได้แค่3ตัวนี้ ผมไม่อยากใครได้ใครเลยครับทุกคน คือมันแบบ ตรงตำแหน่งอื่นผมว่าทีมผมก็โหดมากๆแล้ว ผมก็เลยคิดว่า ผมอยากได้ฟานไดค์คืออันดับหนึ่งเลยครับทุกคน ไปกันครับซองแรก ไปลุยกันเลย เปิดมาแล้วซองแรกจะเป็นใคร อังกฤษ5ดาว มันก็ต้องอังกฤษ5ดาวอยู่แล้ว เบอร์ไหน เบอร์ไหน เบอร์10 โอ้ยทุกคนมานี่ ก็ได้อยู่ครับ แต่ทุกคนแต่ไม่ใช่ คนที่เราต้องการเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าได้อยู่ครับทุกคนมานี่เนาะ ไปลุยลอ ไปลุยซองที่2กันเลยครับทุกคน แต่ก่อนจะเปิดมารับชมกันอยากได้มากครับวันนี้ นะโคนามินะ ขอผมเถอะให้ผมเถอะ ไปครับซองที่2เปิดมาแล้ว CB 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 อังกฤษ 5ดาว CB เรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคน ผมได้เขามาแล้วเฟอร์จิลฟานได สำเร็จสมพรปากผมแล้วครับทุกคน โอ้โหหล่อเท่จริงๆเลยครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้มันเหลือซองหนึ่งผมขอเก็บเอาไว้ก่อน ผมจะพาทุกๆคนไปดูการอัปเดตของตัวเกมว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกผมจะพาทุกๆคนไปดูที่ shop แล้วก็ไปดูที่ eFootball Coin นะครับทุกคน Football Coin ก็จะเป็นแบบเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีโปรโมชั่นคูณ2หรืออะไรครับทุกคน ต่อไปเราไปดูที่ eFootball อย่างนั้น ไปดูที่ Player มันก็จะมีเป็นสตัมป์กับหลุยส์ดิอาซเข้ามานะครับทุกคน มีเข้ามาคือผมอยากได้สตัมป์อยู่เหมือนกันนะครับทุกคนคือแบบ ก็ นี่แหละครับผมสนใจมากแต่ว่ามันไม่พอผมมีอยู่ 4,650 ครับทุกคนเราไปรับชมการอัปเดตอย่างที่2กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรเข้ามาอีก จากนั้นเราก็กดไปที่ quest นะครับทุกคน แล้วให้เรากดไปอันที่2ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ก็จะเห็นเป็น2อย่างก็จะมี value และ special ครับทุกคน อย่างที่เราเสีย500ก็คือเราจะได้ปุริสิตมาเลยครับทุกคน ก็จะเห็นอยู่ตรงนี้เป็น200ทองครับทุกคนเราเสียเหมือนซื้อทองแลกทองแต่ว่า มันไม่ได้แลกทองกลับมาในที่มากกว่าเดิมแต่เราจะได้ทดแทนมาเป็นของแบบว่าของที่อยู่ในแพ็คนะทุกคน ของที่อยู่ในนี้นี่ประมาณนี้เลยทุกคน ถ้าเราทำ quest ไปเยอะๆมันก็จะสำเร็จก็ถือว่าคุ้มไหมผมก็ว่าคุ้มนะครับทุกคนแต่ว่า ผมไม่ได้ต้องการนะครับทุกคน นี่จะเป็นแพ็ค500เราต้องซื้อก่อนนะครับทุกคนถึงจะได้มาส่วนนี้ก็จะเป็นแพ็ค1,000นะทุกคน แพ็ค1,000ก็จะได้โบเว่นมานะครับทุกคน เราจะได้300ทองถ้าเราทำสำเร็จทั้ง30 quest ก็ได้300ทองเราก็จะได้หลายอย่างมากเลยเราก็จะได้5ดาวครับไปสามารถเลือกตัว5ดาวที่เราอยากได้ได้เลย ได้มา2อัน ได้มา2อันนะครับทุกคน แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของครั้งนี้ก็คือจะเป็น เลโอเนลเมสซี่เนย์ม่าแพ็กบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอล โรม่า เซลติก โมนาโก ครับ อันนี้ผมไม่รู้จักอ่านไม่ออกครับ อันนี้ก็เป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทุกคน แต่ว่าผมคิดว่าผมสนใจก็คือแพ็คเนย์ม่านะครับ คือผมอยากได้มากแต่ผมก็ไม่มีทองที่จะไปซื้ออ่ะ มันจะได้นักเตะมาแบบเยอะอะทุกคนแล้วก็จะเป็น legend อ่ะเป็นตำนานของเนย์ม่าทุกคน ก็น่าสนใจ อย่างที่สองที่ผมสนใจก็คือแพ็คแมนยูทุกคน คือเจ๋งมากเจ๋งมากๆเลยทุกคน ผมน่าจะจัดแพ็คนี้ก่อนอ่ะถ้าว่ามีทอง ในอนาคตอาจจะได้จัดแพ็คนี้นะครับทุกคน แต่ทุกคนเห็นไหมครับ กิจกรรมข้าง quest ข้างๆครับทุกคน quest ข้างๆมันจะมีให้เรารับดาว ก็คือเนี่ยครับ4ดาว มันจะให้เราไปเล่นที่ Dream Team ทุกคนจะเป็นแมตช์ Worldwide Cup อ่ะไม่ว่าทุกคนจะเล่นแพ้ชนะหรือเสมอทุกคนก็จะได้มาทุกคนจะสามารถเอา4ดาวอ่ะแต้ม4ดาวตรงนี้ไปเลือกได้เลยว่าเราอยากได้4ดาวคนไหนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเลือกเลยนะครับทุกคน พาทุกคนไปชมก่อนว่า ทุกคนจะสนใจตัวไหนส่วนผมนี่มีอยู่ในใจแล้วทุกคนว่าผมอยากได้ตัวไหนครับทุกคน นี่ครับทุกคนเราก็กดมาที่ตรงนี้เลย จากนั้นเราก็ไปดูที่แพ็ค POTW และ OTW ก็จะมีนักเตะอยู่หลายมาก <laughs> หลายมาก ก็จะมีนักเตะอยู่หลายคนมากเลยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง โกกองกลาง กองหลัง กองหน้าก็จะมีหมดเลยนะครับทุกคน แต่สิ่งที่ผมสนใจก็คือ CMF ก็คือพ่อหนุ่มคนนี้พ่อหนุ่มวัย18 ปีคนนี้ครับทุกคน มันน่าสนใจมากตั้งแต่สมัยผมเล่นฟีฟ่าทุกคนคือมันน่าสนใจมากครับทุกคน ผมก็เลย จัดเลยละกัน จัดเลยละกัน ผมจะเอาไปเล่นเป็น DMF ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าก็น่าจะได้นะครับทุกคน ผมไปดูมาแล้วว่า มันเป็นสีเขียวของตำแหน่ง DMF อยู่ครับทุกคน ได้มาแล้ว หลังจากนั้น ผมจะพาทุกคนมารับชมแพ็ค5ดาวที่ว่าถ้าเราซื้อ 1,000 นะว่าจะได้ใครบ้าง มันจะมีให้เลือกอยู่2ตัว นี่ครับ เขาจะให้การ์ดมา2ใบ แล้วก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ใคร แพ็คนี้ผมแนะนำเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับ เก่งมากครับทุกคนสำหรับใครที่เติมแพ็คพันไปนะครับ ผมเชียร์ครับทุกคน แต่ว่าผมจะพาทุกคนมาเปิดแพ็ค บาเยิร์นมิวนิก เราสามารถได้แพ็คนี้มาก็ต่อเมื่อเราไปเล่นชนะบอทบาเยิร์นมิวนิกมาทุกคนเราก็จะได้มาแพ็คนี้สำหรับผมถ้าได้แจ็คพอตอย่างเลวานมา ก็คือคุ้มคุ้มมากๆนะทุกคน เลวานการ์ดแดงเนี่ยทุกคน ถ้าได้มาใครได้มาก็แจ็คพอตสำหรับกับใครที่ได้มาก็อย่าลืมคอมเมนต์มาขิงผมข้างล่างได้เลยนะทุกคน สำหรับผมก็ต้องเปิดดูสิครับว่าจะได้ใคร ง่ายๆ5ดาวมาก่อน5ดาวมาก่อน เปิดไปแล้วครับทุกคนจะได้ใครเอ่ยจะได้กี่ดาว ได้กี่ดาว5ดาว ทุกคน5ดาว เปิดมาแล้ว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 เบอร์19ใครเอ่ย ใครเอ่ย เดวี่เหรอใครอะ ใครอะโอ้โหเดวี่ ก็ได้อยู่แล้วครับทุกคน5ดาวโอ้ยแต่ผมคิดว่าแจ็คพอตจะแตกซะแล้ว1,200,000อะ โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน5ดาวยังไงก็คือ5ดาว ครับ มันก็ถึงเวลาแล้วสินะครับทุกคน เราก็จะไปเปิดแพ็ค Liverpool ซองสุดท้ายที่เราเหลืออยู่ ซองสุดท้ายนี้ผมขอฟาบินโยได้หรือเปล่าครับโคนามิ ขอนะครับ ถ้าได้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งไปครับทุกคน ซ้ายซ้ายเอาไม่ไปซ้าย เปิดไปแล้ว เปิดไปแล้วทุกคน จะได้ใครเอ่ยจะได้ใครเอ่ย จะได้ใครเอ่ย 5 ดาวอยู่ โอ้โห ทุกคน คือเราได้มือโกมาเป็นอลิซอนนะครับทุกคน ก็ดีก็ดีอยู่นะครับทุกคนอลิซอนน่ะ แต่เมื่อกี้มันเกิดเหตุการณ์สุดวิสัยเกิดขึ้น ผมเลยได้ตัดออกนะครับทุกคน ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน คือเป็นการ re-rank ของแมตช์ออนไลน์นะครับทุกคน จากถ้าใครอยู่2ดิวิชั่น2ก็จะไปอยู่ที่ดิวิชั่น5นะครับทุกคน เป็นแมตช์ออนไลน์ของ eFootball ของผมจากดิวิชั่น4ผมไปอยู่ 7 ไม่ว่าคุณจะอยู่ดิวิชั่นไหน คุณจะถูกรีไป3ดิวิชั่นนะครับทุกคน ตอนนี้อยู่ 7 ผมก็ต้องไต่ไปใหม่ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปได้ถึงดิวิชั่นไหน แต่ครั้งนี้ผมจะพยายามไปให้สุดฝีมือของผมนะครับทุกคน ก็การอัปเดตของเกมก็เป็นประมาณนี้แหละครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อน ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายจ้า